ถึงเวลาหลังเริ่มนะครับ สีแดงรวมอาบัง สีฟ้ากากีนัง คุณสินฝั่งนี้สนราช สารภาพเจริญศิลป์ครับฝั่งโน้นศิลปความยานังสี ผู้ดำเนินงานจัดการแข่งขันครับชมรมฟุตบอลหนองปลิงนำโดยอนันต์ผู้พิโยนุกณัฐพงษ์แก้วโบราณแล้วก็น้องๆทีมหนองปลิงครับ หลายๆทีมครับมาช่วยกันทำสนาม พานุพงษ์ทันไหมไม่ทันครับตรงนี้ บอลทุ่มครับธีรพงษ์กนิกาธีรพงษ์ทุ่มมาอนุพลทุนพงษ์ อนุพลแบบทีมขึ้นหลังไปให้ วายุตะวะโอ้นี่โอ้โหไม่ตรงเป้าครับตรงนี้ หมายเลข สองครับโนตสหรัฐ อนุพลมงชงมาซ้ายครับ โนตสหรัฐ ธีรพงษ์กนิกา สี่ไปโนตมาให้กับแก๊ปแก๊ปจ่ายมาอนุพลแตะให้แก๊ปแก๊ปตัวต่อให้น็อต น็อตจิ้มมา โดนดักมาได้ที่หมายเลขสิบหกกับสิบหกยังไม่ได้ใส่เบอร์มาให้ ธีรพงษ์ออกขวาไป มาให้กับน็อต โอ้โห อันนี้เปิดปุ่มยันครับ บอลไปถึงนวินหอมรื่นนวินตักลงมา ไม่ถึงครับผู้สาวตูคว้าไว้ได้ โอมรัก หลายบอลเปิดสั้นๆมาให้ครับ หมายเลข สิบเอ็ดน็อตอาเช่ อาจจะพลทวนทบเกี่ยวแม่ตรงนี้ ยังมีจังหวะสับมาแถวสองให้แก๊ปแก๊ปไหลต่อทีโอ้โหซัดข้ามคานครับตรงนี้ น็อตอาเช่ เสาตัวว่าก็ได้ครับของฝั่งทีมกากีนังยังศูนย์ต่อศูนย์อยู่ บอลกลางมาอัตพลออกครับตรงนี้ เด็กเก็บบอลฝั่ง นี่ตัวใหญ่แล้วกัน นวินหอมรื่นเปิดไกลมา นาทีต่อมาใครถึงบอลก่อนครับ ธีรพงษ์เข้าฝาครับจังหวะนี้ผู้ตัดสินสันภาพเจริญศิลป์ เป่าให้ทั้งฝั่งทีม รวมอาบังได้ฟรีคิกครับระยะประมาณสิบหลา ลูกระยะหวังผลเลย ผมสันกระต่ายทอง มาแถวสองได้ไหมตรงนี้ ยิงยัดเข้าไปเตะ โดนสกัดออกไปก่อนครับ เตะมุมของกากีนังครับ อัตพลเล่นสั้นมาให้แก๊ปแก๊ปล็อกหลบได้ไหมแก๊ปพลิกมาให้อัตพล อัตพลมาลูกจับบอลหลุดเข้ามือผู้สาวโต ธนาพรหมชนะผู้สาวโตเปิดไกลมา ผมสันแต่บอลลงพื้นมา ดึงหนีไปได้ไหม โดนเปิดโตแล้วน้อยน้อยเข้ากลางให้แก๊ป แก๊ปไหลซ้ายมา มาที่โรสารัตจ่ายย้อนกลับมาธีรพงษ์แต่งเข้าซ้ายแล้วยิงไกลข้ามคานครับแม่ตรงนี้ ธีรพงษ์คณิกา
ไม่มีช่องยิง ดีก็วิ่งไปเถอะโอ้โห บอลหน้าก็ตายเหมือนกันนะ ใช่เล่นนะสนามใหญ่กว่านี้ก็ไม่เอา
มาเริ่มเกมกันใหม่ครับทางฝั่งรวมอาบังยังศูนย์ศูนย์ทำอะไรกันไม่ได้ครับ คู่ต่อจากนี้ก็จะเป็น น้องซันโว พบกับเก๋ากรอบแก่ แต่มุมของทางฝั่งทีมรวมอาบัง ปากไซเข้ามามา บอลหลุดมาถึงอัตพลชวนชง อัตพล จ่ายทะลุช่องมาได้โอ้โหนี่แม่ จ่ายติดครับลูกนี้ โนตสหรัฐ เล่นสั้นมาโนตให้แก๊ปแก๊ปไปให้โนตโนตขึ้นแก๊ปยิงไกลไม่ตรงกรอบครับแม่ตรงนี้ มีทั้งหมดยี่สิบเอ็ดคู่นะครับ วันนี้
ฝั่งนู้นได้มุมแต่ฝั่งนี้ผมไม่ได้
แก๊ปพื้นหลังมาโอ้โหยิง สวนยาวเลยครับแม่ตรงนี้ ไม่ตรงกรอบ
อ๋อนึกว่าตะขบ เรียกตะขบแล้ว
นวินหอมรุ่นให้คมสันกระต่ายทอง ยกหนีมาได้ครับคมสัน ไปผ่านน็อตอาเช่เอาน็อตตัดบอลได้ครับน็อตอาเช่จิ้มเร็วมากบางวันเองครับสวัสดียิงโอ้โห ชนคานโอ้โหลูกนี้ โอ้โห เกิดวันอังคารหรือไม่ เอาเครื่องร้อนเลยครับ น็อตอาเช่ยกมาธีรพงศ์วณิกาโอ้โห กะจะกดลงหรือกดไม่ลงครับธีรพงศ์วณิกา ศูนย์ต่อศูนย์เหมือนเดิม โอ้ นวินหอมเลื่อนมาให้คมสันกระต่ายทอง เอาขวามา กิติพงษ์ ชุมดี เปิดออกครับวันนี้บอลทุ่มของระหว่างทีมกากีนังครับ โนต จะทุ่มครับโนต อัตพลชวนชงเกี่ยว ยกมาพานุพงศ์วัชรสแต่บอลลงพื้นกระชากหนีเปิดติดธีรพงศ์คณิกาออกไปครับ โอ้ยังขาดบรรลุพันธรัตตลอดแต่ว่ายังทำ จังหวะ เข้าทำประตูทำไม่ได้ทั้งสองฝั่ง ยิงไกลมาติดบล็อกธีรพงศ์วณิกาครับพานุพงศ์วัชรส เล่นมาแถวสองนวินลงยิงไกลโอ้โหเอานี่แม่ไม่ได้ ซ้ำอีกทีโอ้ข้ามคานครับคมสันกระต่ายทอง
พุ่งเข้าไงนะ อันนี้เข้าเต็มใบเลยนะไม่เป่านะ
โอ้โห เผาขนเลยครับมายังไม่ได้ครับ โอม สาวตูครับ โอมเปิดแก๊ปมองไม่ถึงครับ เริ่มไปครับนวินหอมเรื่อน เปิดหยอดไกลไม่พานุพงศ์ ไม่ผ่าน กองหลังเคลียร์ออกมาได้มือตะวายุ กระชากมาไม่ผ่านโน้ตสหรัฐครับ สกัดออกไป เดี๋ยวลูกมันต้องวางทีมรวมอาบางโอ้โหนี้สูสีครับ สิทธิพงศ์ทุบดีทุบไกลเข้าไป ไม่ผ่านตะวายุ โอ้โหยิงข้ามคานอยู่เลยครับแม่ตรงนี้ หมายเลขสิบหกไม่ได้ใส่เบอร์มาให้ อัธพลจ่ายสายก้อยข้ามฟากไป ให้กับตะวายุก็เปิดให้ สหรัฐแก๊ปออกไปครับ
มืดได้ด้วยแต่กูกำลังกูไม่ถึงมืด สองแมตช์
เอานี่น็อตอาเช่ยิงพลิกสวยครับตรงนี้ น็อตสหรัฐน็อตอาเช่น็อตมาแก๊ป แก๊ปทันไหม เปิดมาเอาจังหวะโตกลางบ้านของทั้งฝั่งทีม รวมเอาบางกระชากนี้ว่ายิงมาหมดไปครับแม่ หมายเลขห้า ไม่ได้ใส่เบอร์ตามไม่ทันครับ ผู้เล่นที่มาทีหลังครับ ที่รายชื่อยังไม่ครบสิบสองคนมาใส่เบอร์ ให้ครบ นะวายุเปิดไกลมา เปิดมาติดธีรพงศ์วณิกาของทีมกากีนังแกบอลเข้ากลางมาธีรพงศ์มันพงศ์ตักมาได้มันพงศ์วัทุรส แย่งจากเท้าดื้อเลย น็อตอาเช่คือหลังมา โอมโอมสาดยาวมาถึงมือผู้สาโตฝั่งนี้ครับธนา นาพรหมชนะ
ต้องวัดกันนี้เลยเนาะ
ธนาเปิดจุดพุ่งเปิดไกลมาก บอลหลุดไปหาอัธพลพลคงอัธพลกระชากล็อกจ่ายสายก้อยข้ามฟากมาให้โนตสารัต โอ้ไม่ผ่านกองหลังเคลียร์ไม่ได้ครับตรงนี้สิทธิพงษ์ทิมดี คุมดี แต่มุมโนตสารัตเล่นสั้นมาให้แก๊ปแก๊ปให้โนตอ้าวเกี่ยวไม่ถึงครับตรงนี้ อ้าว เสมอกันไปครับศูนย์ต่อศูนย์ครับสีฟ้ากากินัง สีแดงคาดดำ รวมพลังต้องหาผู้ชนะมีการ ยิงจุดโทษครับอ้าวลุ้นกัน คุณไปเตรียมตัวนะครับ เก๋ากรอบแก่พบกับน้องซันโว
เอเชีย ไม่เคยเจอ แต่ละคน ของเขาได้เตะสามแมตช์ของเขาได้เตะสี่
แก๊ปไม่พลาดครับหมายเลขสี่
ธันวาตุลาวันนี้ธันวาหรือตุลา ธันวา
รวมอาบัง
กินเบียร์
คนที่หนึ่ง
หัวไปแล้วไหนพ่อดูที่หัวไปแล้ว
ไม่พลาดเลยครับ
โอ้ หมดแล้ว
สุทธิพงษ์ ภูมิดี
แรงเดือนเราแต่แห้งไหม
คนที่สองน็อตอาเช่
สักครึ่งขวดไหม ขานั้นก็ทั้งวันเหมือนกันนั่นเราจะได้กินนะ เปลี่ยนจุดไหม
ไม่พลาดเหมือนกัน คนที่สองคมสันกระต่ายทองหมายเลขสิบเจ็ด ของทีมรวมอาบัง ไม่พลาดเหมือนกัน คมสันนี่ไพรมินิสนะครับรุ่นสิบแปดปีนี่
เต็มเต็มเลยนะ มันยิงติด
รอบแปดทีมสุดท้ายระดับประเทศนะครับตอนที่กำแพงเพชรเป็นเจ้าภาพ
เข่าเลย เกี่ยงกันยิงนะ
สองเท่านะ
เอา
ต่อไปคนที่สาม
เอาแล้ว เกี่ยงกันลูกเนี้ย
ผู้สามประตู
เอ้ย
โอมรัก
วัดวัดก็ยิงไม่เข้าเหรอ เรียบร้อย
อ้าวยิงง่ายๆ
ยิงเนียนๆเลย
คนที่สาม หมายเลขเก้าครับนวินหอมรื่น
ตามตัวแล้วตัวที่เกิน โอ้คลาสสิกคลาสสิก
โอ้ซัดเต็มที่
ตรงโกเลย
ต่อไปก็ sudden death อยู่นะครับ ยิงข้างละคน
แล้วเขาเขาเขาเปลี่ยนประตูประตูนั่นน่ะเนี่ยตาเมนนะชนเสาชนคาน
ใครได้ก็ชนะเลย
คอยดูชนเสา
อัธพลทวนธง
เฮ้ย รุ่นพี่รุ่นพี่ผม เฮ้ย
ไม่พลาดเหมือนกัน
ไม่ใช่หมูอ่ะ
น็อต หมายเลขสิบหก
เปลี่ยน
โอ้โห <laughs> หวยมาออกที่หมายเลขสิบหกนะ <laughs> ได้สามแต้มแรกเลยครับ ทางฝั่งทีม กากีนัง
สามแต้มสองทีมแล้วนะ เราอีกแค่นัดนึงก็ หกแต้มแล้ว แล้วสามแต้มเท่ากันสามทีมไม่ต้องมาเตะเพย์ออฟกันอีกอ่ะ ทาง